ชีวิตปัจจุบันอดีตดาราเด็กนกแก้ววันวิสา เรียกได้ว่าใครหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาและรู้จักเธอเป็นอย่างดีสำหรับวันวิสาดำขำหรือนกแก้ววันวิสาอดีตดารานักแสดงเด็กที่โด่งดังมากในยุค 80-90 แถมมีผลงานละครมากมายโดยเฉพาะผลงานการแสดงเรื่องตราไว้ในดวงจิตทางช่องมากสี กับบทเด็กน้อยผักกาดคู่กับข้าวฟ่างที่แสดงร่วมกับนักแสดงนาถภูวนัยและรัชนูบุญชูดวง นอกจากนี้เธอยังมีละครอีกหลายเรื่องอย่างละครเด็กชุด แมงปอคุณยายกายสิทธิ์ หลังจากที่เธอโตเป็นสาวก็ยังคงรักการแสดงละคร อาทิ คนละโลก ไฟอมตะ ทองเนื้อเก้า แต่จู่ๆเธอก็หันหลังให้กับวงการบันเทิงไปกว่า 10 ปี แบบไม่มีสื่อไหนตามหาตัวเธอได้อีกเลย แต่ในปัจจุบันนี้สาวนกแก้วห่างหายจากงานแสดงไปนาน ชนิดพูดได้เต็มปากเลยว่านานมากๆ และวันนี้เราก็จะไม่พลาดที่จะพาทุกคนไปชมภาพล่าสุดของเธอบอกเลยว่าเธอยังสวยไม่เปลี่ยนเลย แถมชีวิตของเธอตอนนี้บอกเลยว่าใช้ชีวิตที่บอกเลยสุดแสนจะแฮปปี้อยู่กลางทะเลทราย ท่องเที่ยวรอบโลกเลยก็ว่าได้ แถมยังสาวสวยหน้าตาน่ารัก แตกต่างจากตอนเด็กเป็นอย่างมาก